สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับอยู่กับผมที่ช่อง nine air Audio นะครับวันนี้นะครับเราก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเป็นมิกเซอร์ของค่าย Alto นะครับก็จะเป็นรุ่น AMX หนึ่งศูนย์ศูนย์ FX นะครับเป็นมิกเซอร์รุ่นเล็กของค่าย Alto นะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้มิกเซอร์ของค่าย Alto นะครับก็ขาดตลาดไป ตั้งแต่ปลายปี หกห้า แล้วนะครับก็ หาไม่ได้เลยครับทุกรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับซึ่งที่ผมหามาได้ตอนนี้ก็จะมีแค่รุ่น AMX นะครับซีรีส์ AMX นะครับ สิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับก็จะมี ปีก ยึด rack นะครับปีกยึด rack นะครับ แล้วก็ แผ่นคู่มือนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านข้างกล่องนะครับด้านไหนล่ะ ด้านนี้นะครับก็จะมีใบ warranty ให้นะครับทางด้าน ข้างกล่องนะครับในส่วนเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงของ Mixer ALTO AMX หนึ่งศูนย์ศูนย์ FX นะครับผมก็ต่อเสร็จสรรพไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะรีวิวแล้วก็สาธิตการใช้งานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ามีลักษณะการต่อและก็การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงที่ท่านได้ยินนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นไมค์ของ Behringer นะครับแล้วก็ วนเข้ากับ Mixer นะครับ Mixer ก็วนเข้า Audio Interface นะครับ Interface ก็เข้าโปรแกรม โอ บี เอส นะครับเดี๋ยวผมจะสลับมุมกล้องนะครับเพื่อที่จะมาสาธิตการใช้งานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าการใช้งานอาจจะเป็นยังไงบ้างมีฟังก์ชันอะไรบ้างให้เล่นเล่นเล่นประมาณไหนมั่งครับใช้งานแบบไหนมั่งครับมาดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาที่ หน้ามิกเซอร์กันแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น AMX หนึ่งศูนย์ศูนย์ FX นะครับชื่อชื่อรุ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โลโก้นะครับ ส่วนโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปั๊มนูนนะครับปั๊มนูนนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับก็จะมีอะแดปเตอร์เป็นสายแบบหม้อแปลงนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงด้านหลังก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ไฟแฟนสวิตช์เปิดปิด Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์นะครับตรงนี้ ถ้าใครจะใช้อ่าไฟ phantom ก็เปิดไฟ phantom ตรงนี้นะครับมันจะมีสวิตช์เล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพ ใส่เข้าไปในวิดีโอด้วยนะครับมาดูในส่วนของภาค Input นะครับภาค Input ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดสิบช่องนะครับถ้านับจริงๆก็คือสิบช่องนะครับแต่ถ้านับตาม สไลด์นะครับก็จะมีแค่สี่สไลด์นะครับก็คือ ใช้ได้แค่ประมาณสี่เครื่องดนตรีนะครับประมาณนี้นะครับ ช่องหนึ่งก็จะมีช่อง XLR นะครับจะมีอยู่สองช่องนะครับช่องนี้นะครับผมต่อไมค์ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้นะครับมีสีม่วงๆนี้นะครับ อ่า XLR สองช่องนะครับ Input ภาค XLR สองช่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที เอส นะครับ ที เอส เป็นอ่า line level นะครับตรงนี้เอาไว้เสียบอ่ากีตาร์นะครับเสียบกีตาร์เสียบเครื่องเล่นที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่กำเนิดมาจากแหล่งไฟฟ้าทั้งหลายนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Input เหมือนกันนะครับ ก็อีก สอง ช่องนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะต่อเข้ากับแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ลองเสียงนะครับ ตรงนี้ก็เสียบได้เหมือนกันนะครับ Input นะครับ เสียบคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกัน เสียบแท็บเล็ตได้เหมือนกัน หรือว่าเสียบกลองไฟฟ้า หรือว่าเสียบกีตาร์ไฟฟ้า เสียบเบสไฟฟ้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Input อีก สอง ช่องนะครับ ก็จะเป็นอ่า อาร์ ซี เอ นะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ ที่เป็นเอาไว้เสียบจาก ซี ดี มานะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้านับรวมทั้งหมดก็จะมี Input ทั้งหมดอ่าสิบนะครับ ตรงนี้ก็จะนับ เอ็กซ์ แอล อาร์ หนึ่ง สอง นะครับ ที เอส หนึ่ง สอง เป็นสี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้า เป็น หก ตรงนี้เป็น เจ็ด เป็น แปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เก้า เป็น สิบ นะครับ ทั้งหมดก็คือ สิบ แต่ถ้าใช้งานจริงๆก็คือมีแค่ สี่ สไลด์นะครับ ที่จะไปใช้งานได้นะครับ มาดูในส่วนของอ่ารูหูฟังนะครับ รูหูฟังตรงนี้นะครับ ผมเสียบอยู่นะครับ เพื่อที่จะฟังมอนิเตอร์เสียงไปด้วยนะครับ ว่าเสียงขาดขาดหายหายหรือเปล่า มีเสียงช็อตตรงไหนไหมนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เห็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็คืออ่า main เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ไม่ใช่นะครับอ่า main output นะครับ main output พูดผิดนะครับ main output ก็จะเป็นช่องอ่า ที เอส นะครับ ก็เป็น jack phone นั่นเอง jack phone นะครับ ไม่มีช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ออกแบบอ่า ที เอส phone นะครับ ที เอส phone jack ที เอส phone นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรู aux send นะครับ เอาไว้ต่อเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า aux return นะครับ aux return สอง อันนะครับอ่าออก หนึ่ง เส้นไปเข้าอ่าเอฟเฟกนะครับ แล้วก็วนกลับมา สอง เส้นนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ aux return ตรงนี้นะครับ สองช่องนี้อ่าดูเป็นไกด์แนวทางจากวิดีโอคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้นะที่ผมเอาเอฟเฟกของ Microverb โฟร์ นะครับมามาต่อเอฟเฟกนะครับ ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เข้า หนึ่ง ออก สอง นะครับ เข้ามา หนึ่ง หนึ่ง ออกจากนี้นะครับ ไปเข้า Input ของ Microverb แล้วก็ออกมา Output มา สอง เส้นนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้นะครับ Aux Return สอง เส้นนี้นะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้นะครับแจ็คตรงนี้นะครับ ดูดูตามปลายปากกาเลยนะครับสองรูนี้นะครับ ก็จะเป็นช่อง Control Room นะครับ Control Room ก็เอาไว้ฟังตู้ Monitor Studio นะครับ เอาไว้ฟังนะครับ ในกรณีที่ไม่ไม่ถนัดใช้หูฟังนะครับ ในในกรณีที่ไม่ถนัดใช้หูฟังก็ใช้ช่อง Control Room ตรงนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ record ได้นะครับ ตรง tape output ตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปทำบันทึกเสียงจากคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับสองช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกรูนึงนะครับ รูนึงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น แจ็ค footswitch นะครับ เอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกนะครับ เอาไว้เปลี่ยนเอฟเฟกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตามปลายปากกานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของภาคลูกบิด แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ที่อยู่บนมิกเซอร์เจ้าเครื่องนี้นะครับ ว่ามีปุ่มอะไรมั่งนะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเรียกว่าปุ่ม trim นะครับ ปุ่ม trim นะครับ ปุ่ม trim ก็จะแปลตามตัวนะครับ จะเป็นปุ่ม gain นั่นเองนะครับ เพิ่มขยายเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มลดขยายเสียงนะครับ อ่าไม่ใช่เพิ่มลดขยายเสียงนะครับ เป็นชดเชยสัญญาณนะครับ ชดเชยสัญญาณให้สัญญาณมีความดังที่เหมาะสมนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเพิ่ม gain นะครับ ต่อมานะครับ ลูกบิดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับสามอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าลูกบิด อี คิว นะครับ ลูกบิดภาค อี คิว นะครับ ลูกบิดภาค อี คิว ก็จะมี High มี Mid มี Low นะครับ High Mid Low อ่าเหมือนกับ อ่ามิกเซอร์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะวางลูกบิดไว้ตำแหน่งเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนตำแหน่งถัดมานะครับ ก็จะเป็นลูกบิดสีแดงนะครับ ดูตามนี้นะครับ ตามอ่าปากกานะครับ ปลายปากกานะครับ ก็จะเป็น aux นะครับ aux ก็จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ถ้าเราไม่ต่อตรงเอฟเฟกนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นเอฟเฟกนะครับ ช่องสีแดงนี้นะครับ ลูกบิดสีแดงนี้นะครับ จะเป็นเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ มาเชื่อมต่อตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น gain ของเอฟเฟกนะครับ ตอนนี้คือเราไม่ได้ต่อเอฟเฟกนอกนะครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะครับ จะมาสัมพันธ์กับเอฟเฟกตรงนี้นะครับ จะมาทำงานเป็นลูกบิดควบคุมความดังของเอฟเฟกแทนนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต่อเอฟเฟกนอกนะครับ ก็ใช้ลูกบิดสีแดงนี้นะครับ เป็น volume gain ของเอฟเฟกนะครับ ถัดมานะครับ ลูกบิดสีดำนะครับ หัวสีดำนะครับ นี่นี่นะครับ มีสีอันนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับ pan แปลว่าซ้ายขวานะครับ pan แปลว่าซ้ายขวานะครับ เราจะ pan เสียงให้ไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เสียงก็ไปทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเรา pan มาทางด้านขวา เสียงก็มาทางด้านขวาแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเสียงไว้ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ในกรณีที่ pan นะครับ เราก็จะ pan ในกรณีที่เราเอาไปใช้กับอ่าพวกกีตาร์หรือว่าพวกคาราแจ็ค มาจากโทรศัพท์แบบนี้ก็ pan ได้นะครับ ถ้า pan เราก็เอามาเสียบช่องนี้นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ เสียบแบบนี้ก็ pan ซ้ายขวาได้เลยนะครับ ต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ โอ้ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นลูกบิดล่างสุดนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นี่นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกบิดสไลด์นะครับ ลูกบิดเลเวลนะครับ เพิ่มความดังนะครับ ตำแหน่งจะหมุนไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ศูนย์ ดี บี ก็คืออ่า สิบสองนาฬิกานั่นเองนะครับ มันจะมีก๊อกของมันอยู่นะครับ มันจะมีก๊อกของมันอยู่ หมุนมาปุ๊บมันจะล็อกอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่พอใจเสียงแล้วก็เพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้มาเพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ตั้งไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ แล้วก็มาชดเชยสัญญาณตรงคำว่า trim นะครับ ชดเชยสัญญาณเอานะครับ ว่าถ้ามันไม่ดังเราก็มาชดเชยเอานะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นไมค์ของ Behringer นะครับ gain ค่อนข้างที่จะเบาชดเชยเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม volume ของ Control Room นะครับ ดูตามปลายปากกานะครับตรงนี้ volume ของ Control Room ก็คือตรงนี้นะครับ แจ็คตรงนี้ แจ็คตรงนี้แล้วก็แจ็คตรงนี้นะครับ ที่เอาไปบันทึกคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ ไอ้บันทึกเสียงหรือว่าส่งเสียงออกไปภายนอกอีกนะครับ ตรงนี้นะครับลูกบิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จากลูกบิดตรงนี้ก็จะมีลูกศรชี้มานะครับ ชี้มานะครับ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วครับ แล้วก็มีปุ่มสีดำๆสองอันตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม mute ปุ่ม mute ของเสียงตรงนี้นะครับสองอันนี้ แล้วก็ตรงนี้สองอันนี้นะครับสองแจ็คสองรูนี้นะครับ กดลงไปก็คือ mute นะครับ กดปล่อยขึ้นก็คือเปิดนะครับ ตรงนี้อ่าเอาไว้ mute ในกรณีที่อ่าเรา mix เสียงอยู่ในห้อง control นะครับ ต่อตู้สเตอริโออ่าต่อตู้มอนิเตอร์อ่าในห้อง control นะครับ เราไม่อยากฟังก็คือเราก็ mute ปิดนะครับ ไม่ฟังนะครับ ต่อมานะครับ สีแดงนะครับ ผมอธิบายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คืออ่าลูกบิดของ Volume Effect นะครับ เอาไว้ใช้เอฟเฟกในกรณีที่เราไม่ต่อเอฟเฟกนอกนะครับ แต่ในกรณีถ้าเราต่อเอฟเฟกนอกก็คือปุ่มเพิ่มลดเสียงของรูนี้นะครับสามรูนี้รูบนตัวนี้ก็คือรูตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือสองรูนี้นะครับสองรูนี้นะครับ ตัว return นะครับ ตัวล่างคือตัว return ตัวบนคือตัว aux นะครับ ตรงนี้นะครับ เอ้ยแต่ตรงนี้นะครับ ถูกแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ข้างๆกันมาตรงนี้ก็จะเป็นลูกบิดของ phone นะครับ phone ก็คือหูฟังนั่นเอง หูฟังตรงนี้นะครับ ที่ผมฟังอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับอ่าดูไฟตรงไฟมิเตอร์ก่อนนะครับ ไฟ วี ยู มิเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือระดับเสียงปกตินะครับ เราจะให้มาแตะที่เลขศูนย์ได้เป็นบางจังหวะนะครับ ในกรณีที่ให้มันเป็น headroom นะครับ headroom ก็คือน้ำเสียงที่อ่าอยู่บนสุดนะครับ บนสุดของเสียง น้ำหนักที่แรงสุดของเสียงนะครับ ให้อยู่ประมาณศูนย์ ดี บี นะครับ โอเค ในส่วนไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟอ่า power นะครับอ่า พี ดับเบิลยู อาร์ นี่ครับ ก็คือไฟ power ไฟเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ในส่วนของ พี เอช นะครับ ด้านบนจะเป็นจะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะคือไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถ้าเราเปิดมันจะเป็นสีแดงนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ปุ่มวงกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับ ตำแหน่งตรงกลางนี้ก็คือปุ่มอ่า master นะครับ master main นะครับ main main level นะครับ main level ก็คือตั้งไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ สิบสองนาฬิกานะครับ โอเค ในส่วนของภาค สาม สี่ แล้วก็ภาค ห้า หก ก็เหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันกับช่อง หนึ่ง สอง นี้นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ มาถึงฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะคือฟังก์ชันของ Effect นะครับ Effect ก็จะมี สิบหก โปรแกรมนะครับ เป็น Effect แบบ DSP นะครับ สิบหก โปรแกรมนะครับ สิบหก หางเสียงนะครับ ลูกบิดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลูกบิดที่เปลี่ยนโปรแกรมนะครับ ลูกบิดด้านล่างก็จะเป็นลูกบิดเปลี่ยนหางเสียง หางสั้นหางยาวนะครับของ Effect นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี เอฟ เอ็กซ์ Mute นะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มปิด Effect นะครับ ปุ่ม Mute Effect นะครับ แล้วก็ Preset ของ Effect นะครับ ก็จะสกรีนไว้ตรงเครื่องนะครับ หนึ่ง Vocal สอง Vocal อะไรก็สกรีนไว้นี้นะครับ หนึ่งถึงสิบหก นะครับ อ่าเบอร์หนึ่งก็จะเป็น Vocal หนึ่ง Vocal เบอร์สองก็ Vocal สองนะครับ เบอร์สามก็จะเป็นอ่าฮอขนาดใหญ่ เบอร์สี่ก็จะเป็นฮอขนาดเล็ก เบอร์ห้าก็จะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ เบอร์หกก็จะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กนะครับ เบอร์เจ็ดก็เป็นเพจ เบอร์แปดก็เป็น tap tape tap reverb นะครับ เบอร์เก้าก็ spring reverb นะครับ เบอร์สิบก็ mono delay นะครับ เบอร์สิบเอ็ดก็ stereo delay นะครับ สิบสอง flanger นะครับ สิบสามคอรัสนะครับ สิบสี่ reverb บวก delay นะครับ สิบห้า reverb บวก flanger นะครับ สิบหก reverb บวกคอรัสนะครับ อ่าโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ให้เลือกใช้งาน แต่ว่าเอฟเฟกของรุ่นนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยได้ฟังนะครับ ตามงานคาราโอเกะทั่วไปนะครับ เอฟเฟกของเจ้าเครื่องเจ้ามิกเซอร์ของค่าย ALTO นี้ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับใสซิบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงของผมนะครับ ที่ใส่เอฟเฟกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกเบอร์ที่หนึ่งนะครับ เบอร์ที่หนึ่งเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์ที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่ามี delay นะครับ สับไฟอยู่นะครับ สับ delay นะครับ มันจะดังแก๊กแก๊กนะครับ ประมาณอ่าสองสองสองวิ ประมาณ หนึ่ง วิถึง สอง วิประมาณนี้นะครับ ดังแก๊ก แล้วก็จะต่อเอฟเฟกให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น vocal สองนะครับ ต่อไปมาที่เอฟเฟกอ่าเอฟเฟกที่สามนะครับ ก็จะเป็นฮอขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนหางเสียงผมตั้งไว้ที่เบอร์สิบนะครับ หางเสียงเป็น สิบ นะครับ ในส่วน preset ก็คือเบอร์สามนี่นะครับ ตอนนี้เป็นฮอขนาดใหญ่นะครับ ต่อมานะครับ ไปนะครับ เอฟเฟกที่ สี่ เป็นฮอขนาดเล็กนะครับ small hall นะครับ เสียงต่อไปเสียงที่ ห้า ครับห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับ ห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับ เบอร์ห้านะครับ เอฟเฟกที่หกครับ เอฟเฟกที่หกก็เป็นห้องประชุมขนาดเล็กนะครับ ห้องประชุมขนาดเล็กอ่าเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดก็เป็นเพจนะครับ เป็นเพจ เป็นเพจเฉยๆนะครับ ไม่มี reverb นะครับ เป็นเพจเฉยๆนะครับ เบอร์แปดก็เป็น tap reverb นะครับ tap reverb ก็เสียงประมาณนี้นะครับ เบอร์เก้านะครับ เบอร์เก้าก็จะเป็น Spring Reverb นะครับ เสียงเอฟเฟกต์ที่ท่านผู้ชมได้ยินก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เกือบทุกเบอร์เลยนะครับ ก็จำแนกตามการใช้งานของแต่ละงานนะครับจำแนกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานพุทธศาสนา งานเทศมหาชาตินะครับ หรือว่างานคาราโอเกะ งานประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปเลือกใช้เอาเลยก็แล้วกันนะครับ เบอร์เก้าเอ้ยเบอร์สิบ เบอร์สิบ mono delay นะครับ อันนี้น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับงานแข่งเรือหรือเปล่านะครับ เบอร์สิบเอ็ด stereo delay นะครับ โอ้เสียงนี้น่าจะฮิตนะเมื่อถ้าเป็นย้อนกลับไปเมื่อปี เก้าสิบ นะครับ ยุค เก้าสิบ นะ เสียงก็น่าจะหลายท่านก็น่าจะชอบนะครับ น่าจะคุ้นเคยกับเอฟเฟกต์นี้นะครับ สิบสอง ครับ flanger flanger เสียงก็จะสั้นๆนะครับ แทบจะไม่รู้สึกนะครับ สิบสาม เป็นคอรัสนะครับ สิบสาม chorus chorus ก็จะเอาไว้ใช้งานพูดก็ได้นะครับ พูดก็ได้นะครับ งานพูดก็ได้นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ reverb บวก delay นะครับ reverb บวก delay เบอร์สิบห้าครับ reverb บวก flanger นะครับ reverb บวก flanger ฮ่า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 โดเรมีฟาซอนลาซีโดโอเคนะครับ เบอร์สิบหก สิบหกก็ reverb บวก chorus นะครับ reverb บวกคอรัสก็ใช้เป็นงานเพลงเพื่อชีวิตก็ได้นะครับ เพลงสตริงก็ได้นะครับ reverb บวก flanger ก็น่าจะเป็นเพลงสตริงนะครับ เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าน่าจะเป็นเพลงสตริงนะฮ่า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 หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก เธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ได้นะครับ เบอร์สิบห้านะ เบอร์สิบหก เบอร์สิบหก เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม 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 เบอร์ห้าดิ เบอร์ห้า check one two three เช็ค mute mute effect นะครับ เปิด check one two three ในกรณีที่เราร้องเพลงเสร็จก็กด mute นะครับ mute ก็เพื่อนักร้องเล่นกับแขกท่านผู้มีเกียรติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราจะเปิดก็กดเปิดนะครับ check one two three two three check one two three two three เพิ่มลดเสียงตรงสีแดงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ check one แนะนำเอาไว้ที่ศูนย์นะครับตำแหน่งศูนย์นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรง aux return ตรงนี้นะครับ ปุ่มบนนี้ผมก็ตั้งไว้ประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ aux send ครับก็ตั้งไว้ที่เที่ยงนะครับ check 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 one two three อันบนเป็นเบอร์ห้านะครับ อันล่างเป็นเบอร์สิบนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับอยู่กับผมที่ช่อง nine air Audio นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่หกหนึ่งหนึ่งสามหก นะครับ โอเค โอเคนะครับ อ่า ตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับ มิกเซอร์เล็กๆนะครับ ฟังก์ชันครบครันการใช้งานนะครับ ก็สามารถ นำไปติดบนรถยนต์ก็ได้นะครับ มิกเซอร์เล็กๆนะครับ แต่ท่านต้องมีอ่า switching นะครับ switching แปลงไฟ สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อที่จะใช้งานกับมิกเซอร์เจ้าเครื่องนี้นะครับ ในส่วนของมิกเซอร์รุ่นนี้มีปีก rack นะครับ มีปีก rack แถมให้นะครับ ปีก rack ก็จะกว้างออกมาประมาณนี้มั้งนะครับ เป็นสีเทานะครับ สีเดียวกันกับตัวนี้นะครับ เป็นสีเทาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นปีก rack นะครับ ปีก rack มีสองอันนะครับ มันถุงมันห่อไว้แล้วครับ ผมไม่อยากแกะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ เป็น user manual นะครับ โอเค อ่ะสำหรับใครที่หามิกเซอร์เล็กๆนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวในครัวเรือนอ่าสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพอดแคสต์บันทึกเสียงไลฟ์สดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเห็นลางๆนะ เหมือนเห็นผ่านตาแวบๆนะ เหมือนคุณตั๊กแตนชลดาใช้มิกเซอร์รุ่นนี้นะครับ ไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดลงในอ่า TikTok หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ ผมน่า เหมือนเคยเห็นมันผ่านอยู่นะครับ เหมือนเคยเห็นผ่านๆแวบๆอยู่ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครจะเอาไปไลฟ์สดนะครับ ก็ ต่อออกมาจากช่องนี้ก็ได้นะครับ ช่องอ่าหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องหูฟังตรงนี้นะครับ อ่าช่องหูฟังนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ใช้ iRig นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วเราจะ เอาหูฟังตรงนี้มาใช้แล้วเราจะใช้หูฟังตรงไหนก็มาฟังตรงนี้นะครับ เสียบรูตรงนี้เอานะครับ ด้านบนของ iRig จะจะมีรูหูฟังแบบ อ่าแจ็คโทรศัพท์นะครับสาม สองเขาเรียก สามจุดห้า มิลเนาะแจ็คแบบนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็น ที เอส นะครับ เอาจากหูฟังมาเข้านี้นะครับ เข้า iRig แล้วก็เอา iRig ตรงนี้นะครับ เสียบโทรศัพท์เลยนะครับ หรือว่าเสียบ iPad ก็ได้นะครับ เสียบเข้าเลย แล้วเรามาเสียบหูฟังตรงนี้ฟังเอานะครับ ฟังฟังตรงนี้เอาก็ได้นะครับ อ่า เราก็จะได้ฟัง control ไปด้วยว่าเอฟเฟกต์มันดังพอหรือยัง เสียงเราร้องเป็นยังไง อ่า เราใส่เอฟเฟกต์เยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าพอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าเอาไปใช้ ในงานเทศนาก็ได้นะครับ เทศนาสอนธรรมะอะไรประมาณนี้ไลฟ์สดสอนธรรมะ อ่าพูดแนวคิดพูดประวัติพูดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้เอาก็ได้นะครับ ตอนนี้ ก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ หรือถ้าใครมีแล้วก็มาดูได้นะครับ ว่าปุ่มไหนมันใช้งานยังไงไม่ครบนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เดินทางมาตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมดูจนจบนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมฝากไว้ก่อนนะครับ ถ้าถ้าใครจะดูก็พยายามดูให้มันจบนะครับอ่าถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าแบบถูกใจมากๆอ่าถ้าถูกอ่าจริตกันจะถูกจริตกันก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ อ่าเผื่อมีอ่า ข้อมูลดีๆนะครับผมก็จะนำมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลดีๆ ผมก็มีหลายๆอย่างนะครับ ที่จะนำมาถ่ายทอด ผมก็พยายามถ่ายทอดมาให้ ทีละนิดทีละน้อยเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายทอดไปทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็จะดูไปมันก็จะปวดหัวแล้วมันก็จะน่าเบื่อนะครับว่า มีแต่ทฤษฎีมากเกินไปบางครั้งมันก็ทำให้ปวดหัวนะครับ เราก็ดูทฤษฎีไปด้วย ดูเรื่องที่แบบไม่ซีเรียสด้วยนะครับ ดูเรื่องที่มันซีเรียสด้วยไม่ซีเรียสด้วยปะปนกันไปนะครับ บางอย่างก็มีสอดแทรกการขายอ่าดังวิดีโอนี้นะครับก็เป็นเรื่องการสอดแทรกการขาย แล้วก็เป็นการอธิบายให้ข้อมูลแก่ท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับสำหรับผู้ที่เข้าวงการหรือผู้ที่เข้าวงการไปนานมาแล้วนะครับ หรืออาจจะมีมิกเซอร์รุ่นนี้อยู่แต่แต่ไม่รู้ว่าปุ่มไหนใช้งานประมาณไหนเอฟเฟกต์มันเสียงเป็นยังไง ปรับยังไงอะไรประมาณไหนนะครับทฤษฎีแนวคิดแล้วก็การใช้งานใช้ยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็รวบรวมมาให้จนหมดนะครับ อ่าถ้าใครอยากสนับสนุนก็กด Subscribe หรือว่ากดถูกใจหรือว่ากด Super Thanks ก็ได้นะครับ Super Thanks แบบขอบคุณนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการใช้งานนะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ เวลาฝนตกก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ